ภาษาไหนในโลกนี้ผมก็พูดได้หมดเลย เพราะผมใช้ AI ครับ
Using AI to assist in their work more and more now. If you don't learn about it, you won't be able to communicate with them effectively. 今、人々は仕事を助けるために AI をますます多く使用しています。学ばなければ、彼らと話すときに理解できなくなるかもしれません。
ตอนนี้คนใช้ AI ในการช่วยทำงานมากขึ้นเยอะ ถ้าไม่เรียนรู้เนี่ย เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ เป็นไงครับ เนียนไหมครับ จะเห็นว่ามันเนียนมากๆเลย ถ้าใครดูแล้วอยากลองทำตามเนี่ย ไปดูวิธีทำกันครับ ให้พิมพ์คำว่า HeyGen ใน Google นะครับ กดมาเนี่ยจะเจอ HeyGen AI Video กดเลย ให้สมัครสมาชิกแบบฟรีก่อนนะครับ จะทำได้ฟรี 3 คลิปวิดีโอต่อเดือน แล้วมากดที่ Create Video ครับ แล้วมาเลือก Video Translation หน้านี้ให้ลากไฟล์วิดีโอมาอัปโหลดครับ เสร็จแล้วเนี่ยกด Create New Translation Original Language ให้เราเลือกภาษาที่เราพูดในวิดีโอเรานะครับ ก็คือภาษาไทย ส่วนตรง Target เนี่ยให้เลือกภาษาที่เราอยากได้นะครับ ตัวอย่างผมจะใส่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ Japanese Number of Speaker เนี่ยมีพูดคนเดียวก็เลือกแค่ one speaker ครับ มาด้านล่างครับให้กดคำว่า submit แล้วก็ให้รอวิดีโอ gen สักครู่นะ gen เสร็จแล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดวิดีโอมาดูได้เลยครับ จะได้วิดีโอที่แปลภาษาแล้วแบบนี้แล้วก็รูปปากเนี่ยเปลี่ยนตามภาษานั้นๆเลยด้วยนะครับ
今、人々は仕事を助けるためにAI をますます多く使用しています。
ก็เอาไปลองเล่นกันดูได้
学ばなければ、彼らと話すときに理解できなくなるかもしれません。
ถ้าชอบกดถูกใจกดติดตามเจอกันครับ